โดยมีจุดหมายปลายทางที่ปราสาทหลังเล็กๆ แต่ก็ว่ามีความสำคัญในด้านสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมจนได้รับการยกย่องว่าเป็นปราสาทที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของกัมพูชา ปราสาทบันทายศรีสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่พระศิวะ มีจารึกบอกเล่าเรื่องราวของปราสาทแห่งนี้อยู่ที่กรอบประตูอาคารด้านทิศตะวันตก กล่าวถึงพราหมณ์ยศยวรา คือผู้ที่สร้างที่นี้มีในตอนปลายรัชสมัย พระเจ้าราเชนทรวรมันที่สองหรือพระเจ้าชัยวรที่สี่แล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ห้าในราวต้นพุทธศตวรรษที่ 16 ปราสาทเล็กๆ แห่งนี้สร้างด้วยหินทรายสีชมพู ซึ่งแม้จะผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานนับพันปี แต่ภาพสลักต่างๆ ยังคงความละเอียดงดงามอ่อนช้อย และมีมิติที่ลุ่มลึกจนยากจะหาคำบรรยาย ระหว่างทางเดินส่วนตัวปราสาท บริเวณนี้ยังมีภาพสลักที่หน้าบันของซุ้มประตูทางขวามือ เป็นภาพเล่าเรื่องนรสิงห์แหวกอกอาสูร ซึ่งนรสิงห์เป็นอวตารที่สี่ของพระวิษณุในรูปครึ่งมนุษย์ครึ่งสิงห์เพื่อปราบอสูรหิรันตริคุ ขณะที่ทางซุ้มด้านซ้ายมือ มีภาพพระอิศวรทรงโค โดยมีพระอุมาเทวี ประทับอยู่ด้านซ้ายของพระองค์ ซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่า อุมามเหศวร